เด็นครับส่องส่องเวียส่องนะครับได้ America. อเมริกาเพื่อนผมน่าจะได้ลิเบียมั้ง,ยงอยู่เหมือนไนวนน,นี้อยู่สายล่าง,งาเพื่อนอยู่ขวาล่างโอเคพอได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมลืมลืมสร้างเลยนั่นไงเอาไปบนเลย <Construction> ไม่น่าเลยอันนี้มัน,นอ่ะสร้างนี่ก่อนแล้วกันเคไปกดซัดนะครับถ้ามันเป็นงี้อ่าวนไปวนมายาวไปเคครับ นไว้แถวนี้แล้วกันผมลืมว่าไอ้นี่เขาได้อะไรมั่งนะอ๋อนี่ไงได้อังกฤษกับเลบียได้อังกฤษกับเลบียอันนี้ๆๆโอ้ยลืมสร้างอีกแล้วเอ้ยเอาล็อกเทียร์กันดีกว่าเอาล็อกเทียร์กันดีกว่านั่นไงนั่นไงมาเข้ามาแล้ว Construction complete. Unit ready. อันนี้มาไว้เแถวนี้ดีกว่าโอเคแต่ฆ่าตัวก่อนพอได้อยู่โอเคโอเคเอ้ะจริงๆเขาไม่มีไอ้ไอ้ปืนที่ยิงไอ้นี่เลยนะครับอะไรนะยิงยิงฟ้ายิงบนฟ้าเนเนเนมามามาโอ้ยตังก์หมดแล้ว โอ้ยหนะมีละฟูเจอร์ก็มีปั๊บเลยเอาวเขาบุกกันแล้วเหรอครับชานิดนึง <Un ite. S 2> ชานิดนึงผมว่านะเอานี่ออกก่อนดีกว่า อย่าสร้างนี่เสร็จใช่ไหมแล้วก็เดี๋ขาย <Ready. S 1> พอขายเสร็จเราก็ได้รถเพราะตอนนี้รถมันยังโอเคอยู่มันยัง <Ready. S 1> ไม่ได้แบบต้องการมากนี่ไง <Select target. S 1> เอาอนี้มาลงนี่ดีกว่าตัดแรเขาตัดแรเขา <Right. S 1> อ่ะนี่ไงพอนี้เสร็จเราก็ขาย <Build> er. แล้วค่อยสร้างเอ่อเราจะได้รถใช่ไหม เอา,อาโอเคเพอได้ยูพอได้ยูอันนี้มามาเกะเพชรมาเกเพชรเอาไม้สักสองแล้วกันผมไปนี่กันเลยดีกว่า ไปตอดตอดนตัวนี้ก่อนดีกว่ามันเลือดน้อยละอ่าโอเคอ่าค่อยๆนี่เลยแหละอ mm ่ะเอาัว hmm. น mm hmm. okay. ี้เอาเลยโอ้ยโอ๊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 ยกลับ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 แล้วกลับแล้วกลับแล้ว แล้วก็โอ้ยอ่ายังนี่ยิงนี่อ่าอ่ายังโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะยิงมันโอเคครับพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ในซังบัตเลอบละจริงๆผมน่าจะบุกได้เลยนะเนี่ยพูดจริงอะผมว่าผมบุกเลยดีกว่าจริงผมบุกได้เลยเนี่ย แป๊บนึงแป๊บผมว่าเดี๋ยวผมรอรอยนี่อีกรอบหนึ่งดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยผมว่าเดี๋ยวผมรอไอ้นี่อีกรอบหนึ่งดีกว่ารอแอดด็อกอ่ะไปเลยไปเลยนี่ไงเออเนี่ยแหละอ่ะ unit ready. Ah Còn như nấy. Unit ready. Thế là. Unit ready. À nó lại. Unit ready. Unit long. Oi oi. Oi, oi, oi. Oi, cạp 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 cạp. Unit ready. Unit ready. Unit promoted อ๋ออ้ยไปทำไมเนี่ยไปทำไมเนี่ยโถเอ้ยตายหมดเลยอ่านั่งนั่งนั่งอ่าโอเคพอได้อยู่พอได้อยู่อุ้ยทำาอะไรของผมวันเนี้ยอ่ะอ่ะอ่ะนานไงแล้วก็มาลงอีกรอบนึงเออโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอเคพอได้พอได้พอได้ครับพอได้อ่าเข้านี่ยนำมาเข้ากัดอะไรขึ้นกัดอะไรขึ้นอ่าโอเคเอ้าเหลือแค่สองตัวเอาอย่างนี้ เอาอย่างนั้นตายกัอนอย่างนั้นตายกัอนอุอน้ยเกือบเกือบไปครับเกือบไปอันนี้เป็นเลขค่าอันนี้เลขสองเอาไปยิงผมวานนี้ได้ละไปไปบุกให้พังได้ละบุกให้พังได้แล้วครับเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะเกมเร็วนะเนี่ยน่าจะได้ไดละ เดวยวลงนี่เสร็จกน็น่าจะได้ล,ไละมามามา,าโอ้ยโดนสองฟังละ อทางเลยโอ้ยวุ้ยวุ้ยโอ้ยวุ้ยวุ้ยวุ้ยกดผิดเองกดผิดโถ่เลยกดผิดเลยอืมครับเอ้ยแต่เขาก็สู้นะเขาก็สู้อยู่เขาก็สู้อยู่เขาก็สู้อยู่ โอ้น่าจะจบแล้วละ่ะเ้ยนั่นไงนั่นไงไปไปไปเ,เกมนี้น่าจะเกมแล้วนะจีจีครับอโอเคจีจีกูดเกม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ